We were in Tesso Nilo
Hmm, Tesso Nilo. <laughs>
National Park.
Oke.
It's not funny. <laughs>
Iya.
มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นช่วงเวลาอันตึงเครียด ในพื้นที่โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ในจังหวัดตาปาโนลีใต้ จังหวัดสุมาตราเหนือ ภายในคลิปปรากฏให้เห็นท่อนไม้ขนาดใหญ่จำนวนมาก ถูกกระแสน้ำเชี่ยวพัดพามาปกคลุมพื้นที่โครงการ วิดีโอสั้นดังกล่าวแสดงให้เห็นคนงาน ต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เมื่อท่อนไม้ตกลงมาชนและทำลายอุปกรณ์ของโครงการ กระแสน้ำหลากที่รุนแรง ได้พัดพาท่อนไม้ขนาดใหญ่หลายสิบท่อนทำให้เกิดความวุ่นวายและเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของคนงานในพื้นที่ ชาวบ้านสันนิษฐานว่าท่อนไม้เหล่านี้เป็นผลมาจากกิจกรรมผิดกฎหมาย ที่ถูกปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานาน โดยไม่มีการจัดการอย่างจริงจังจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ กิจกรรมการตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่สุมาตราแห่งนี้ ถูกเปิดเผยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงป่าไม้ของอินโดนีเซียในขณะนั้น Zulkifli Hasan กลับตอบสนองด้วยท่าทีหัวเราะ เพราะมองว่า Zulkifli ไม่จริงจังกับประเด็นนี้ทำให้ Harrison Ford เจ้าของสารคดีเกิดความไม่พอใจ เพราะมองว่า Zulkifli ไม่จริงจังกับประเด็นนี้
We were in Tesso Nilo
Hmm, Tesso Nilo. <laughs>
National Park.
Oke.
It's not funny. <laughs>
Iya, iya.
It's not funny. Only eighteen percent of it remains.
Hmm. Hmm.
We saw it. There are new roads, new illegal roads. Forests cut, trees laying on the ground burnt where they fell. It's devastating. It's heartbreaking to see it. What have you done?
Saya baru lihat terkaget. Kami tiap hari untuk mencoba menyelesaikan persoalan. Eh,
ข้อมูลเพิ่มเติม ปัจจุบัน Zulkifli Hasan ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประสานงานด้านอาหาร เขาได้ปิดช่องคอมเมนต์ในบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ของตน หลังจากมีวิดีโอเกี่ยวกับเหตุอุทกภัยในสุมาตรา เผยแพร่และเป็นกระแสในโลกออนไลน์